สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านผู้ติดตามนะคะ เดี๋ยวแชมจะให้ดูอะไร นี่ รถแวนนะคะเชฟทอม มันมีโจรมาตัด อันนี้เป็นสายสลิงที่ ที่เกี่ยวแล้วก็ล็อกกับเออ spare ที่มันเป็น spare ล้อที่เป็นล้อ spare ที่เขาติดไว้ใต้รถแวนนะคะเพื่อนๆเหี้ยมากเนาะอังกฤษเดี๋ยวนี้เธอ ขนาดจอดหน้าบ้านเราแท้ๆเธอจ๋าดูดิ อันนี้เป็นรถรถแวนนะคะ ของเชฟทอมเขา เนี่ย ดูดิ มาตัดสายสลิงเธอ มันเป็นที่ที่เก็บเอ่อล้อ spare นะคะล้อที่ล้อล้อรถแวนอะเธอ ดูดิเหี้ยมาก มันมาตัดเลยเธอ ดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ทุกท่านผู้ติดตามนะคะ เช้านี้ตื่นมาขอดื่มมัทฉะก่อนนะคะ เปิดประเด็นเลยค่ะนะคะ ว่าวันก่อนที่เราเล่าให้ฟังว่าอยากจะเล่าถึงเรื่อง เอ่อ Dark Side of the United Kingdom แล้วก็มีหลายท่านเนี่ยนะ คอมเมนต์มาบอกว่าเล่าเลยค่ะทำเป็น อี พี เลยค่ะนะคะ ก็ขออนุญาตเล่าได้เท่าที่แชมจะเล่านะคะ เพราะว่ามันมีหลายเรื่องมากบางเรื่องเราก็ไม่ได้อยากจะ go สำหรับ detail ที่มัน deep เกินนะคะ เพราะว่ามันมีหลายแง่มุมนะ วันนี้ก็จะมาเล่าถึงเรื่องล่าสุดเลยจ้ะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเธอ ไม่กี่วันก่อนนี้เองนะคะ ไม่ถึงอาทิตย์เลย สามีสามีเก่าแชมเนี่ยนะเขามาที่บ้านนะคะ แล้วแล้วเราก็ไปมาหาสู่กันตลอดอย่างนี้เนี่ยนะคะ แต่ว่าแชมไม่ได้มาลงคลิปทุกคลิปนะเพื่อนๆ แล้ววันนั้นเนี่ยพอดีเนี่ยเชฟทอมกลับมาถึงบ้านพอดีเพิ่งเออเอาขยะออกทิ้งนอกบ้านนั่นนี่นู่นอะไรยังไง แล้วเราผู้ชายเขานั่งกินเบียร์กันอยู่ข้างล่างอะเธอรู้ไหมว่าอะไร หมามันก็เห่าอย่างที่แชมเล่าให้ฟังอะนะเออเราก็ไม่ได้คิดแล้วเขาคิดว่าเออหมามันเห่าอะไรก็คงคิดว่ามันเป็นคนแบบว่าพวกเออคนเดินผ่านหน้าบ้านเราเพราะปกติรถแวนเราเนี่ย เราจะจอดกันไว้หน้าบ้าน เพราะว่าอะไรเพื่อนๆ เพราะว่าในอังกฤษเนี่ยมันจะมีพวกโจรที่มันตามขโมยรถโดยเฉพาะถ้าเป็นรถแวนรถที่มันเอาไปถอดอะไหล่ถอดป้ายถอดนั่นนี่นู่นอะไรแล้วมันส่งออกข้างนอกมันก็มีนะคะ หรือว่ามันชำแหละข้างในประเทศ มันก็มี นะ มันเป็นขบวนการเลยค่ะ แล้วฉันเชื่อว่ามันมีทุกที่ทุกประเทศนะคะ เมืองไทยก็มีเถอะแก๊งขโมยรถอะไรอย่างเนี้ย มันก็จะตะเวนขับไปเรื่อยๆเพื่อนๆ เราก็เลยจอดหน้าบ้าน เพราะปกติเนี่ยฉันจะมีที่จอด ซึ่งเป็นที่จอด ซึ่งมัน belong เป็นของบ้านฉันเองที่มันมันมาพร้อมกับโฉนดเราอะนะคะ ที่เขียนว่าเออที่จอดรถตรงนี้นะ เป็นของบ้านหลังนี้นะ เป็นของบ้านเรานะ มันจะอยู่ข้าง ข้างข้างบ้านก็คือเข้าไปทางข้างหลังบ้าน คือขับลงไปบ้านมันจะเป็นบ้านหัวมุมไงนะคะเพื่อนๆเราข้างหลังเนี่ยมันก็จะมีที่จอดรถของแต่ละบ้านแต่ละล็อกล็อกล็อกของเขาไปนะคะ นั่นแหละ แต่ว่าเราก็ไม่เคยจอดตรงนั้น เพราะว่ารถแวนเรารู้ว่ามันเป็น target ของโจรเพราะว่าเราตรงนั้นมันเป็นที่ลับตาไงเราก็กลัวว่าเฮ้ยมันไม่ปลอดภัย เพราะว่าหน้าบ้านเนี่ยเราติดกล้องนะคะกล้องวงจรปิดบ้านฉันเนี่ยมีทั้งหมด สามสี่ ตัวด้วยกัน เนื่องด้วยว่าเออเราอ่ะเป็นคนจิตหลอนเธอแบบว่าฉันน่ะดู YouTube เยอะมากที่แบบว่าโจรมันมาสัมภาษณ์ออกรายการพวก documentary ในในอังกฤษนะนะคะว่า เออสิ่งที่มันจะก่อนที่มันจะเข้าไปบ้านใครอะไรมันจะดูไงส่วนใหญ่เขาก็แนะนำให้ว่าให้ติดกล้องวงจรปิด เพราะว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยมันจะ มันจะเก็บข้อมูลได้ชัดนะเธอรู้ไหมขนาดกล้องวงจรปิดฉันมีเนี่ยฉันว่าโจรไม่ได้เห็นกล้องวงจรปิดหรอกเพราะว่าเชฟทอมเขาติดแบบว่าติดซ่อนมุมนะฮะ นั่นแหละ มันมาเร็วมากได้เห็นในคลิปไหมคะมันมันขับรถมาแล้วมันก็จอดข้างหลังรถแวนของเชฟทอม แล้วมันเดินไปดูข้างหน้าก่อนว่ามีคนนั่งหน้ารถหรือเปล่านะ มันดูก่อนเพราะไม่เห็นไม่มีใครอยู่หน้ารถมันเร็วมากค่ะมันก็มุดเข้าใต้ท้องรถเลยนะคะแล้วก็ตัดสายสลิงยางอะไหล่เราเนี่ยมันจะมีสายสลิงที่ที่มันเป็นสายสลิงล็อก ล็อกกับตัวล้อสิรถอะยางอะไหล่อะเพื่อนๆนะคะ อืมดูสิมันตัดแล้วมันก็เอาขึ้นรถแล้วมันทำงานอะที่ฉันดูนะ มันไม่ใช่แค่คนเดียวที่ทำมันน่าจะทำสองคนคนขับคนหนึ่งแล้วก็อีคนนั่งข้างๆแล้วมันก็คงตะเวนไปทั่วนะคะเพื่อนๆจากดูทรงแล้วฉันก็ให้เพื่อน ส่งให้เพื่อนแชมแล้วก็โพสต์ลงในกลุ่มในกลุ่มนะคะแล้ว แล้วมันไม่ใช่แค่มีเราคนเดียวเธอมันเคยเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้อย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ย นะในในอังกฤษเนี่ยในลอนดอนเนี่ยเยอะมากนะคะแล้วพอเราเช็คในดูที่คิงสตันเนี่ยไล่เลี่ยกันน่ะเดือน เดือนสิงหานะคะเออเดือนนี้มันกันยาเดือนที่แล้วเนี่ยมันเคยเกิดเหตุการณ์ที่ ที่ขโมยยางอะไหล่รถตู้นะคะรถแวนเนี่ยที่ New Malden New Malden ก็จะอยู่ในพื้นที่เขตของของ คิงสตันเหมือนกันมันก็จะใกล้ๆติดติดกันเธอพวกนี้เขาจะทำงานกันอย่างนี้เธอ จะขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆอย่างเนี้ยนะโอ้ แล้วมันจะมีอีกอย่างเพื่อนๆนอกเหนือจากว่าอีพวกที่มันขโมยรถรถแวนรถ ยางอะไหล่หรือว่าขโมยของในลงในรถแล้วอะมันก็จะมีอีพวกประเภทพวกเด็กวัยรุ่นที่ขโมยรถมอเตอร์ไซค์อะ จะเห็นเยอะมากพวกรถมอเตอร์ไซค์รถเอ่อจักรยานนะคะจักรยานดีๆบางทีเนี่ยมันถีบเอาเลยนะคะโอ้มันมีคลิปเยอะมากในอินเทอร์เน็ตที่ที่คนเขาแชร์กันอะเพื่อนๆ ขออนุญาต มัทฉะยามเช้าเป็นอะไรที่ฟินมาก แล้วมันไม่ใช่แค่นั้นเธอฉันบอกสามีตลอดว่าอย่าเก็บของใดๆไว้ในรถแวนในรถตู้เพราะว่าเราเคยมีเพื่อนที่เขาเก็บของไว้ในรถแวนรถตู้แล้วแล้ว โดนหมดเลยค่ะบางบางทีไม่ใช่แค่รถแวนรถตู้เธอรถเก๋งอ่ะใครคนไทยที่อยู่ใน ยู เค แล้วเคยโดนบ้างรถเก๋งโดนทุบกระจกนะคะแล้วก็ขโมยของไปเลยก็มีนะคะอืมแต่ชามอะชามชามเป็นคนฉันไม่มีรถฉันไม่ได้ขับรถเธอ นะ แต่ว่าสามีมีมีรถสามีขับรถเราก็บอกเขาอยู่ตลอดให้ระวงระวัง นั่นแหละเพื่อนๆก็ก็นั่นแหละ Dark Side of the United Kingdom นี่เลยค่ะนะคะเออ คลิปแรกกันนี่แหละล่าสุดนะคะโดนขโมยยางอะไหล่นะแล้วก็มีพี่คนไทยท่านนึงอะนะคะเขาบอกว่าเขาก็เคยโดนขโมยยางอะไหล่แต่ว่าเป็นที่เมืองไทยแล้วก็นานแล้ว เห็นไหมว่ามันก็มีทุกที่นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อนๆเราไม่ว่าจะที่ไปที่ไหนๆก็แล้วแต่เราก็ต้องระวังขนาดฉันบอกว่าบ้านฉันเนี่ยฉันคิดว่ามันเป็นที่ปลอดภัยที่สุดแล้วเพราะมันเป็น residential area มันไม่ใช่เป็นที่ area ที่แบบว่า อยู่ในใจกลางอยู่ใน Central London ที่โจรพลุกพล่านแล้วแล้วที่ที่ฉันอยู่เนี่ย postcode ที่ฉันอยู่เนี่ยถ้าเทียบกับที่อื่นในในลอนดอนเนี่ยค่อนข้างจะ เออ ประวัติอาชญากรรมกรกรรมนะน้อยนะคะถ้าเทียบกับที่อื่นในบางที่นะคะในบางเมืองของที่อังกฤษหรือว่าในในลอนดอน ในเมืองในเมืองใหญ่ๆในที่ใหญ่ๆเนี่ยไม่ต้องพูดถึงในเมื่อคนอยู่เยอะอาชญากรก็เยอะถูกไหมล่ะคะอืมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอยู่ครั้งหนึ่งนะแต่ก่อนเนี่ยตอนที่ฉันเรียนอยู่เพื่อนๆฉันอยู่นิวโมเดิร์นนะสมัยก่อนตอนเรียนอยู่ที่คิงสันเนี่ยฉันเคยอยู่บ้านหลังก่อนกับเอ่อแฟนคนก่อนนะคะแล้วเธอรู้ไหมว่าอะไรข้างบ้านเนี่ย มันเคยมีโจรนะคะขึ้นมา ปล้น ไม่เรียกปล้นหรอกคนแก่คนแก่เขาอยู่อ่ะเออแล้วเขาก็ ขโมยเออขโมยนะคะจิวเวลงจิวเวลรี่ยกเกลี้ยงไปหมดเลยนะคะนั่นแหละอืม ถามว่าที่นี่ปลอดภัยไหม ทุกทุกที่มันก็ต้องระวังค่ะนะคะ แต่ว่าในในใจกลางลอนดอนเธอบางทีฉันก็ใจหายใจแบบว่าหดหู่นะ สมัยก่อนไม่เคยแบบว่าต้องมานั่งระวงระแวงว่าเฮ้ยอีเด็กเหี้ยนี่ปั่นจักรยานมันจะมาฉกโทรศัพท์กูหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าใครมาเที่ยวลอนดอนอ่ะคุณต้องระวังการใช้โทรศัพท์แล้วยกขึ้นมาแบบนี้เธอ ใจกลางลอนดอนมันไม่ใช่พื้นที่ที่ที่จะมาอยู่อย่างนี้นะเธอ อืม เธอต้องไปลองดูใน YouTube ที่เขาสัมภาษณ์ไอ้พวกเด็กแก๊งไอ้พวกเด็กเหี้ยพวกเนี้ยเออ มันทำงานเป็นขบวนการค่ะนะคะ แล้วส่วนใหญ่มันก็จะใช้พวกอีเด็ก teenager เด็กวัยรุ่นพวกเนี้ย เพราะว่าเด็กพวกนี้เนี่ย นะ มันก็เด็กอ่ะ มันก็เยาวชนน่ะเธอ มันก็ ทำมันก็เอาเงินมันก็เอาไปขายแล้วก็ นั่นแหละสำหรับไอ้พวกตัวตัวใหญ่ๆตัวเป้งๆอะไรอย่างเงี้ยเธอแล้วมันก็มีเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ อืม ส่วนใหญ่เด็กมันจะมีกฎหมายคุ้มครองเด็กเนาะ อีเด็กพวกนี้มันก็เหี้ยไงเธอ ถามว่าบทลงโทษมันก็มีไหมมันก็มีแหละค่ะเพื่อนๆแล้วแล้ววันก่อนรู้สึกว่าพี่อนนามั้งปาลูส่ง คลิปมาให้ดูตรงเอิร์ลคอร์ตนะคะใกล้กับ เออแฟลตเพื่อนฉันที่ที่ที่เขาอยู่นะคะแถวเคนซิงตันเนี่ย มันมันมีรู้สึกว่ามันมีโจรน่ะเออมันไล่วิ่งจะฉกฉก เล่าให้ฟังเธอ ไม่ว่าจะที่ไหนๆก็แล้วแต่ก็ต้องระวัง กล้องวงจรปิดควรมีค่ะนะคะสำหรับสาวๆนะคะใครที่ทำงานนวดใครที่ทำงาน เอ่อ อย่างนั้นอะนะเพราะว่าจะจะมีเพื่อนที่ทำงานทำงานนวดทำงานแล้วแต่ความสุขอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย เยอะแล้วแนะนำว่าให้ติดกล้องวงจรปิดนะคะเดี๋ยวนี้มันถูกจะตายใน Amazon Amazon ตัวละไม่เท่าไหร่เธอ แล้วสามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้นะดูในโทรศัพท์ดูอะไรเพื่อความปลอดภัยของเราอย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็น เออเหมือนว่ามี security นะคะลำดับต้นนะดีกว่าไม่มีกล้องไม่มีอะไรเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้ามัน มีปัญหาเกิดมาแล้วมันไม่มีหลักถงไม่มีหลักฐานอะไรมันมันมันก็จะแย่ยิ่งกว่าสำหรับถ้าเรามีหลักถงหลักฐานอย่างน้อยเราก็ได้แชร์ในในอินเทอร์เน็ตได้ให้คนได้รู้ให้คนได้เห็นนะคะ ก็นั่นแหละทีนี้ฉันก็บอกเชฟทอมว่าเลยว่าเป็นบทเรียนนะ ก็คือต่อไป เราก็พยายามจะระวังให้ดีที่สุดอะเพื่อนๆแต่สุดท้ายแล้วก็คือพยายามไม่เก็บของที่มีค่าไว้ในรถนะคะโดยเฉพาะถ้าเป็นรถแวนหรือว่ารถ รถแวนที่มีพวกอุปกรณ์การทำงานพวกเครื่องมือช่างพวกอะไรอย่างเงี้ยนะ อืมเพราะว่าถ้ามันเสียหายทีเพื่อนๆมันมันหมดเยอะมันหมดหลายซึ่งแชมเคยโดนมาแล้วแต่ว่าไม่ใช่รถแวนนะคะเป็นเป็นกาลาจที่บ้านพ่อเชฟทอมนะคะตอนนั้นเราเราเรา เราไม่ได้เก็บของไว้ที่นี่เราไปเก็บบ้านพ่อเพราะบ้านพ่อเขาใหญ่ไงแล้วก็มีการาจแล้วพ่อเขาไม่ได้ใช้แล้วเราก็เอาของเราเครื่องมือช่างเราไปเก็บแล้วทีนี้เนี่ยคือพ่อเขาไม่อยู่บ้านกันตอนรู้สึกเขาไปเที่ยวต่างประเทศมั้งไปแคนาดาหรือไปไหนสักอย่างเนี่ยแหละเออสุดท้ายเธอ โจรมันมาเมื่อไหร่ไม่รู้มันมันมามันมาแงะนะคะกาลาชนะกาลาชซึ่งซึ่งอยู่หลังบ้านเกลี้ยงเลยค่ะอุปกรณ์ช่างเรานะคะหมดไม่รู้อะไร เธอ หมดหลายคิดเป็นเงินไทยก็หลายแสนเกือบล้านได้มั้งเพราะว่าเครื่องมือช่างอ่ะเธอแล้วมันมันแพงอ่ะเวลาเขาซื้อทีอ่ะ นะแล้วมันเยอะมันเป็นทั้งเซ็ตเลยเครื่องมือช่างไม้อ่ะเธอ มันไม่ใช่แค่ชิ้นสองชิ้นนะคะมันโดนยกไปหมดเลยทีนี้เราก็ต้องมานั่งซื้อใหม่กันว่าพ่อสามีช่วยอ่ะนะคะ ออกให้ ลูกชายเขา แต่ว่าบ้านเขามี บ้านเราก็มีประกันแหละเธอ อืมโอเคไปละมาดูสิเพราะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว ชัมจะ สามีเก่าเดี๋ยวเขาจะมาดูหมาให้เชฟทำจะออกไปข้างนอก ดู ผัวฉันทำความสะอาดแต่เช้าเลย แกฉันมีผัวแบบว่า มันไม่หยุดนิ่งเลยอะ ใครที่ได้ติดตามนะเธอจะรู้ว่าผัวฉันไม่หยุดนิ่งเลยอีเจี๊ยบทอม ตื่นแต่เช้าทำความสะอาดทำนั่นทำนี่ นะคะเช็ดถูดูดพื้นทั้งวันวันวัน ถ้าอยู่บ้านนะคะ แต่นางก็ไม่ค่อยไปไหนโทนางไม่นางไม่ค่อยเข้าสังคมเท่าไหร่ อีตัวเข้าสังคมคืออีตัวเมียนี่ แซมนี่แต่ว่าพอพอตั้งแต่ตั้งแต่ฉันหายหายไปฉันก็ไม่ได้ค่อย ออกไปไหนแล้วเธอ อยู่แต่กับบ้าน โอเคเดี๋ยวไปละ รถแวนสามีนะคะก็จะจอดไว้หน้าบ้านอย่างนี้ วันนี้นางตื่นมา แต่เช้า มารดน้ำต้นไม้ทำความสะอาดอ่ะเดี๋ยวเมากันค่ะ อ่ะค่ะสวัส